สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้ององุ่นกับน้องโอรีนมารายงานตัวนะคะ กำลังมุ่นกินนมแม่พลอยเลยค่ะ แม่พลอยก็ห่วงนะ ไม่ยอมให้น้ององุ่นมาให้ใครเห็นเลยนะ โอ้โห องุ่นกับโอรีน <laughs> เดี๋ยวนะ แม่พลอยทำไมลูก แม่พลอยทำไม แม่พลอยรักหนู โอ้ย แม่พลอยรักน้ององุ่นกับน้องโอรีนมากเลย แอบไว้ แอบไว้ แม่พลอยแอบแล้ว แอบไม่ให้เห็น อ้าว นี่ดูกำลังซนเลยนะ องุ่นกำลังซนเลยนะ องุ่นกำลังซนเลยนะ อยากรู้อยากเห็นนะ อยากจะปีนขึ้นนะ อยากจะปีนขึ้นดู ขอน้ององุ่นดูหน่อย สวัสดี น้ององุ่นกับน้องโอรีนมารายงานตัวพี่ๆนะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะ องุ่นกับโอรีนกำลังอยากรู้อยากเห็นเลย ว่าจะปีนตรงนี้ได้ไหม แม่พลอยมาห้ามไว้แต่องุ่นอยากจะปีน ดูนะองุ่นกับโอรีนสองตัวตาหนึ่งตัวหนึ่งตาสีฟ้านะคะ อีกตัวหนึ่งตาไม่เป็นสีฟ้านะคะ อยากเล่นมากๆเลย โอ้ยหนูอยากเล่นมากๆเลย นู่นตัวนู้นก็ตาสีฟ้าเหมือนกัน อ๋อ ตาสีฟ้าเหมือนกัน ถ้าเขาไม่มองมาชัดๆก็จะไม่เห็นเป็นสีฟ้านะคะ น้ององุ่นกับน้องโอรีน <laughs> น้ององุ่นกับน้องโอรีน โอ้ยโอ้ย มันสนุกสนุก ลงมาไม่ได้นะคะลูก ลงมาไม่ได้นะคะ โอ้ มาช่วยแล้ว มาช่วยกัน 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 แม่พลอยมาแล้วนะ เดี๋ยวแม่พลอยจะดุนะ แม่พลอยจะดุโอรีนกับองุ่นนะ <laughs> แม่พลอยจะดุโอรีนกับองุ่นนะ น้ององุ่นกับน้องโอรีนรู้ไหม โอ้ หนูอยากรู้อยากเห็นนะ ขอหนูเล่นด้วยคน ขอหนูเล่นด้วยคนนะ องุ่นกับโอรีนอยากเล่น แม่พลอยมาแล้วนะ นานแม่พลอยมาแล้ว แม่พลอยมาแล้วนะ แม่พลอยจะดุเอานะ เออ เอาแม่พลอยทำยังไง แม่พลอยทำยังไง แม่พลอยทำยังไง ไม่ให้เด็กๆซนทำยังไง พี่เพชรก็มา โอ้ ลุงเพชรก็มาแล้วนะ น้ององุ่นกับโอรีน ลุงเพชรก็มานะ ลุงเพชร ลุงเพชรมาดูน้องเหรอ โอ้ โอ้ ทำไมลูก ทำอะไรน้ององุ่นจะทำอะไรคะ ฟ้อง ฟ้องอะไรลูก ฟ้องอะไร ฟ้องอะไรเนาะ น้ององุ่นฟ้องอะไรลูก ทำไม ทำไม แม่พลอยก็มองอยู่นะ น้ององุ่นจะเอาอะไร ทำไมลูกทำไม นู่น โอรีนนอนกับแม่แล้วโอรีนนอนกับแม่พลอยแล้วน้ององุ่นไปน้ององุ่นไปนอนกับแม่พลอยปะอย่าปีนเล่นปะ น้ององุ่นก็ค่อนข้างจะซนเหมือนแม่พลอยเลยนะโอลีนไม่ซน โอลีนไม่ซนเท่าไหร่แต่องุ่นซนมาก ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้น้องโอรินกับน้ององุ่นนะคะ แม่พลอยก็รักน้องๆมากเลย จะกอดอยู่ทั้งวันเลยนะคะ กอดกันไว้กอดกันไว้ ดูสายตาแม่พลอยนะ แม่พลอยจะห่วงลูกนะคะ ดูองุ่นจอมซน โอลีนไม่ซนเท่าไหร่นะ แต่องุ่นซนเหมือนแม่พลอยเลยแม่พลอยเนี่ย ซนมากเลยนะลุงเพชรก็ไม่ซน แม่พลอยซน ดูทำน่ะ น้ององุ่นเป็นนอนอะไรตรงนั้นแล้วลูก หลับสบายเลย ขอบคุณพี่ๆที่มารับชมน้ององุ่นกับน้องโอรินนะคะ ขอบคุณนะคะ